ก้องสมเกียรติ จันทรา นักบิดชาวไทย ปิดการซ้อมวันแรกด้วยการรั้งอันดับที่ 12 ของตาราง ก้องสมเกียรติ จันทรา เผยสถานการณ์ในการซ้อมวันแรก ช่วงเช้าพื้นสนามค่อนข้างเย็นและโฟกัสไปที่การ setup รถมากกว่า ขณะที่ตอนบ่ายนั้นมีปัญหาด้านเทคนิคเกิดขึ้น ทำให้โอกาสที่จะพัฒนาเวลา พื้นสนามเย็นมากๆ ยากต่อการจัดการอะไรในเงื่อนไขเหล่านี้ อีกอย่างคือเรากำลังมองหา setup ที่ถูกต้องด้วย แต่ขณะเดียวกัน ผมใช้ช่วงเวลาในการซ้อมนี้เพื่อเรียนรู้ไปด้วยว่าจะทำยังไงให้ไปได้เร็วในขณะที่สภาพอากาศเย็นแบบนี้ พื้นสนามอุณหภูมิใหม่โอเคขึ้นสำหรับการทำงาน แล้วผมก็ยกระดับขึ้นมาได้เยอะเลย แต่มีปัญหาด้านเทคนิคเล็กน้อยที่เข้ามารบกวนแผนของเรา